สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ดวงแตกธนวัฒน์เกือบแผงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับก่อนมาได้รับบาดเจ็บเลสเตอร์ซิตี้อุ่นเครื่องแพ้วีคอมวันเดอร์เลอร์ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทยมีโอกาสลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมอุ่นเครื่องในช่วงครึ่งหลังเกมแพ้วีคอมก่อนที่จะมีการบาดเจ็บจนเล่นไม่จบเกมนะครับถูกเปลี่ยนตัวออก โดยการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาคู่น่าสนใจนะครับเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดที่สองบุกไปเยือนวีคอมวันเดอร์เรอร์ที่สนามอดัมพาร์ค โดยเกมนี้เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีผู้เล่นชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมารายงานตัวอย่างยูริเตนมองส์ ทิโมธีคาสตันเย่ส่วนอโยเซเปเรสจอห์นนี่อีแวนส์ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ขณะที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนักเตะไทยมีรายชื่อเป็นตัวสำรองเปิดฉากในครึ่งแรกทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูใส่กันนะครับแต่เป็นเลสเตอร์ที่ครองบอลได้มากกว่าก่อนที่จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางดีกรีทีมชาติไทยได้รับโอกาสลงสนามในนาทีที่ ห้าสิบหก ธนวัฒน์ก็เริ่มแผงฤทธิ์เมื่อตักบอลให้กับเคลิชี อี เอส นาโชหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้ายแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียว จากนั้นในนาทีที่ หกสิบสองนะครับธนวัฒน์มาได้รับบาดเจ็บจากจังหวะลงสู่พื้นและทำให้เล่นต่อไม่ไหวต้องส่งฟอนเต้เดลี่แคมเบลลงมาเล่นแทนและในนาทีที่ แปดสิบ วีคอมก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เมื่อแนวรับเลสเตอร์ซิตี้เคลียร์บอลไม่ขาด บอลไปโดนส้นเท้าของดานิเอลอามาเตก่อนที่จะมาเข้าทางดาริลฮอร์แกนยิงซ้ำด้วยเท้าซ้ายเข้าไปนะครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่เลสเตอร์พยายามทวงประตูคืนแล้วแต่ก็ทำไม่สำเร็จจบเกมจิ้งจอกสยามพ่ายวีคอมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของเลสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ที่คียานพรินซ์สเตเดียมในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ สามทุ่มตรงนะครับก็น่าเสียดายเดี๋ยวติดตามข่าวว่าบาดเจ็บหนักขนาดไหนนะฮะเอามาให้ชมส่วนคลิปกำลังตัดนะครับไฮไลท์ของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เตรียมเชียร์เปิดตัวสามแข้งทีมชาติไทยลุยต่างแดนครั้งแรก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ตอนนี้นะครับมีนักเตะไทยที่ย้ายไปเล่นในต่างแดนเพิ่มอีกสามคนซึ่งทั้งสามคนเป็นนักเตะที่จะเป็นขุมกำลังของทีมชาติไทยในอนาคตทั้งหมดโดยรายแรกสิทธิโชค ภาโสนะครับกองหน้าทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สู่เวทีเจลีกของญี่ปุ่นร่วมทีม เอฟ ซี ริวกิวในระดับ เจ สอง นะครับและมีโอกาสเล่นชั้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นซึ่งสโมสรแห่งนี้มีผู้เล่นระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นพี่ของชนาธิปสงกระสินอย่างซินจิโอโนะที่ค้าแข่งกับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เจ้ายะสิทธิโชคได้ประเดิมนัดแรกกับทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรายที่สองนะครับนั่นก็คือศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู่เวทีเคลีกของเกาหลีใต้ร่วมทีมชุนบุฮุนไดมอเตอร์มีดีกรีเป็นแชมป์เคลีก แปด สมัย พร้อมกับจารึกชื่อเป็นนักเตะคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีเคลีกของเกาหลีใต้ในฐานะผู้เล่นโควต้าอาเซียนเป็นคนที่สองต่อจากปิยพงษ์รอลงสนามเกมแรกให้กับชุนบุฮุนไดหลังจากที่ถูกเลื่อนการแข่งขันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในทีม ส่วนรายที่สามนะครับนั่นก็คือชานรงค์พรหมศรีแก้วดาวรุกทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบ ปีย้ายจากฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี มาร่วมทีม เอ ดี ยูเนียนอาดาเวทีมในลีกาสี่ของสเปนเขาจะรึกชื่อเป็นนักเตะคนไทยคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ได้ย้ายสู่ลีกอาชีพของสเปนต่อจากเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยที่ย้ายไปเล่นกับสโมสรอัลเมเรียในปี สองพันสิบสี่ ส่วนรายที่สี่ของปีนี้จะเป็นใครกันนะครับเร็วนี้จะรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้ได้ลุ้นกันนะครับ ไม่ใช่เทโร รูเบนซุนซับเบลนะครับได้ทีมไทยลีกลงเล่นแล้ว พี่ชายแท้ๆของจูดเบลนะฮะกองหน้าหมายเลขเก้าของทีมสโมสรเชลซีชุดเยาวชนที่ได้เข้าร่วมทดสอบฝีเท้ากับทีมสโมสรในศึกไทยลีกซึ่งเขาต้องการที่จะกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยในฤดูกาลนี้โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาก็ได้เข้าร่วมทดสอบฝีเท้ากับมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟ ซี ก่อนที่จะไม่ได้รับการเซ็นสัญญาเนื่องจากระยะเวลาที่จำกัดและสภาพร่างกายของเขายังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยซึ่งล่าสุดนะครับรูเบนซุนซับเบลในต้นสังกัดเล่นแล้วในไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยมีรายงานมาว่าเขาจะเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังในเมืองไทยกับทีมในศึกไทยลีกสามเลยนะฮะและเตรียมรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สำหรับรูเบนซุนซับเบลพี่ชายแท้ๆของจูดเบล ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีนะครับมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกรับบทบาทเป็นเพลย์เมคเกอร์ตำแหน่งหมายเลขสิบนะครับ เอลิคลาวลงฝึกซ้อมกับทีมอาอุสเป็นครั้งแรก เอลิคลาวนะครับนักเตะดาวรุ่งไทยสวีเดนลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกกับ เอ จี เอส อาอุสต้นสังกัดใหม่ในเดนมาร์กแบสาวดาวรุ่งลูกครึ่งไทยสวีเดนของสโมสร เอ ไอ เค ในสวีเดนถูก เอ จี เอฟ อาอุสนะครับทีมในเดนิสซุปเปอร์ลีกาคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวถึง หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรโดยล่าสุดดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีนะครับเดินทางมาถึงสโมสรพร้อมกับลงฝึกซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเผยถึงการลงฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกด้วยว่ามันดีมากเลยครับผมได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนแล้วพวกเขาดีใจและเป็นกันเองกับผมมากถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีเลยทีเดียวสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ยอดเยี่ยมมากเรียกได้ว่าชั้นยอดเลยครับ ที่นี่มีผู้เล่นที่ดีไม่ใช่งานง่ายของผมแน่นอนที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริง ผมเป็นแบ็กซ้ายที่ชอบเล่นกับบอลผมชอบเลี้ยงบอลไปข้างหน้าแล้วดวลตัวต่อตัวแม้จะเป็นแบ็กซ้ายสายบุกแต่ผมก็เล่นเกมรับได้ดีเช่นเดียวกันแต่จุดเด่นของผมก็คือการเติมเกมรุกผมจะพยายามพาทีมเก็บชัยชนะเท่าที่จะทำได้และตั้งเป้าจะลงสนามให้ได้มากที่สุดรวมถึงพาทีมคว้าแชมป์ลีกหรือบอลถ้วยผมเป็นคนมีความทะเยอทะยานและอยากประสบความสำเร็จที่นี่นะครับผมเองตื่นเต้นมากๆผมมองไปที่เกมแรกที่จะได้ลงเล่นในเซเรปาร์คสนามเหย้าของอาวุธมันต้องรู้สึกดีมากๆก็เป็นอีกหนึ่งดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นนะครับว่าโตขึ้นมาเนี่ยจะเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนหรือว่าเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับแต่น้องเขาเนี่ยแน่นอนนะครับค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับโอ้โหเป็นการซื้อขายกันที่ค่อนข้างแพงนะครับแต่น้องนะครับเป็นแบ็คนะครับสายบุกนะครับก็คือเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายนะครับแน่นอนครับตรงนี้เราขาดอยู่นะครับถ้าหากมาเล่นให้กับทีมชาติไทยคงจะจวดน่าดูนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่าลืมนะครับเดี๋ยวกดกระดิ่งไว้กำลังตัดคลิปของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีให้ได้ชมกันนะครับกดกระดิ่งไว้กด Subscribe ไว้จะไม่พลาดข่าวฟุตบอลไทยสวัสดีครับ